สิ้นแล้วแม่ผ่องศรีวรนุชราชินีลูกทุ่งคนแรกของเมืองไทย เสียชีวิตอย่างสงบในวัย 85 ปี แฟนเพลงร่วมอาลัยทั่วประเทศ แม่ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติ ผู้ได้รับการขนานนามว่า เป็นราชินีลูกทุ่งคนแรกของเมืองไทย ได้จากไปอย่างสงบเมื่อเช้าวันที่ 6 เมษายน 2568 ที่บ้านพักของตน ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว คนใกล้ชิดและแฟนเพลงทั่วประเทศ หลังจากต่อสู้กับอาการเจ็บป่วยมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับโรคปอดและภาวะอ่อนเพลียเรื้อรัง ส่งผลให้น้ำหนักตัวลดลงเหลือเพียงประมาณ 18 กิโลกรัมในช่วงสุดท้ายของชีวิต ก่อนจะถึงวันที่เธอจากไป แม่ผ่องศรีได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่หลายครั้งตลอดช่วงต้นปี 2568 ด้วยอาการเหนื่อยง่ายหายใจติดขัด และการล้มกระแทกจนเข่าแตกที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุในบ้าน แพทย์และครอบครัวได้ดูแลอย่างใกล้ชิด กระทั่งอาการเริ่มทรงตัว และได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2568 เพื่อกลับมาพักฟื้นที่บ้าน โดยหวังว่าบรรยากาศที่คุ้นเคยจะช่วยฟื้นฟู